ดีมาก แค่แล้ว ไม่ต้องเสียเวลากันแล้วครับลุยกันเลยจ้าเบบี้วันนี้นะครับพอดีเมื่อเช้าผมไป เล่นบาสเช้าที่สตรีมหาพฤกษ์กับกลุ่มอาวุโสกวางเจ้ามาแล้ว วันนี้ก็เลยชิวๆใส่ไปเลยบาสยาวๆสวัสดีอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งนะครับ กับบาสยามเย็น <laughs> วันนี้เราก็มาที่นี่แหละครับที่เดิมครับบีโปพาต้า เหมือนเดิมครับท่านอืม ตอนแรกลงชื่อกันก็เสียวๆนะว่าคนจะแบบ
เป็นเราหนึ่งสองสาม
ไม่ คนจะไม่พอหรือเปล่าวะคนจะน้อยหรือเปล่าแล้วบวกกับเราไปเล่นเช้ามาแล้ววันนี้มาต่อเย็นเราจะไหวหรือเปล่าคือเมื่อเช้าเล่น
สี่
เล่นเยอะครับวิ่งเยอะมากแล้วก็อากาศร้อนด้วยไง
แหมวันนี้วันสีชมพูเหรอวะ
หน้ามืดจะเป็นลมมาถึงนี่ก็จริงๆก็น่วมแล้วนะตึงไปทั้งตัวเลย
มีความรักนะจะดูเด็ก
ตอนแรกคือผมบอกในไลน์กลุ่มไว้เลยนะว่า วันนี้ผมมานะแต่ผมไม่เล่น
พรุ่งนี้บอลแข่งกันแล้ววะเนี่ย
<laughs> เพราะว่าน่วมมาแล้ว อืม นั่นแหละ โชคดีฮะมี บรรดาเพื่อนๆจากราชบพิตรอ่าแก๊งราชบพิตร มามาเติมให้ อ่าเลยกลายเป็นคนเยอะเลยวันนี้ อุ่นหนาฝาครั่งนี่ทีเดียวเชียวนะจ๊ะเบบี ใส่กันไปเลยแล้วกันนะจ๊ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน
ใครมาดิ พวกราชบพิตร
เต็มที่ไปเลยฮะ เฮ้ยแล้วบรรดาอาวุโสที่มากันวันนี้ก็จะ หลักๆเลย ขาประจำที่มาแทบทุกวีคครับคือพี่วิทย์ครับแล้วก็ เพิ่มเติมคือพี่นันพี่หนุ่ยอ่า ที่มาด้วยกันเรื่อยๆอยู่แล้ว
เนี่ยสี่คน
ส่วนบรรดาแก๊งพวกเราก็
เบื้องลาวงการ
ไม่มีใครมาครับ <laughs> หายกันไปเยอะฮะ ก็มากันเท่าเนี่ย
เล่นแป๊บเดียวแล้วก็กลับ
วันนี้ก็มีน้องม่อนนะ
เหนื่อย บอกไม่มีแรง
ไอ้บอยฮะมาแจมด้วยครับอ่า ไข่วา แล้วก็มีรุ่นน้องมีพัดเออใช่แล้วก็มีเซบิกมาเล่นด้วยครับผมมันเปลี่ยนบรรยากาศ เนี่ยมาเจอบรรยากาศอย่างนี้มั่งนะ
ใช่ อ๋อเราไม่ตึงเราเจอปกติไอ้พวกนี้ก็อยู่ฝั่งเราเราไม่เจอมันอยู่แล้ว
เปลี่ยน feel กันหน่อยนะจ๊ะนี่ นอกนั้นก็จะเป็นขาประจำครับที่มาเล่นด้วยกันอยู่แล้วทุกเสาร์ทุกวีคเลยนี่ มาถึงก็ใส่เลยไม่ให้เสียเวลานาฬิกากันนะจ๊ะ <laughs> เพราะว่า ทุกคนมาถึงก็พร้อมแล้วคือสภาพผมตอนที่มาถึงเนี่ยก็คือทุกคนเขา เตรียมตัวจะเล่นแล้วแหละ อืม ผมก็มีแวบลงไปเกมหนึ่งนะ น่าจะเกมต่อจากนี้แหละ ช่วงคนยังมาไม่ไม่ครบ พอคนเห็นพอผมเล่นจนจบเกมเห็นคนเริ่มทยอยมากูสบายแล้วกูไม่ต้องเล่นก็ได้แล้วเพลินแล้วจ้ะ อย่างนี้ง่าย จะนั่งไปนั่งมาแม่งง่วงฮะเหนื่อยคือผมเพลียมาทั้งวันเลยไง ช่วงหยุดสงกรานต์ของพวกคุณเป็นไงบ้างไม่รู้นะแต่ผมช่วงคลีนเลยฮะ no more cheat day เลยฮะนี่ รู้สึกร่างกายมันได้พักผ่อน เมื่อเราไม่ปาร์ตี้นะจ๊ะ จนผมรู้สึกว่าเริ่มไม่อยากกินมันแล้วอะ <laughs> รู้สึกรู้สึกดีกับการกินคลีน คือมันไม่เกี่ยวกับเรื่องออกกำลังกายนะคือผมรู้สึกว่าผมพักผ่อนน้อยฮะแล้วมัน เบอร์เบอร์ blank blank ไงไม่รู้ แต่ยังว่าแหละ เขากินเราก็กินเราก็ใจง่ายเอง <laughs> ตามนั้นเลยจ้า อ่านี่เซตเซตที่สามนะ เอ้ยเซตที่สองสี่เซตน้องม่อนลงนะฮะ ช่วงรอคนช่วงรอคน แต่บอกก่อนเลยนะว่าวันนี้มีแต่บาสล้วนๆครับไม่มี cheat day ครับผม เพราะว่าไม่ได้ถ่ายครับ <laughs> ยาวๆใส่กันไปเลยเต็มๆจุกๆนะจ๊ะ baby ไม่ต้องเว่นเวอร์ แล้วก็ คลิปนี้จะลงช้ากว่าปกติหน่อยนะฮะเพราะตามโปรแกรมที่ผมมีนัดไว้เนี่ย ผมคง ไม่ได้ทำฮะ คงจะแบบปกติคือกลับมาจะทำเลยไง แต่ นี่ผมมาทำเอาวันอาทิตย์นะแต่ก็ทำแบบ ง่วงๆอ่ะ มันเพลียฮะร่างกายเพลียมากอากาศร้อนจัดเลยแล้วก็บวกกับเรา กิจกรรมเยอะแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์คือผมก็มีนัดด้วยไง มีนัดกับพวกผู้ใหญ่กลุ่มอาวุโสกวางเจ้าฮะ ก็เลยกล่าวว่า เนี่ยเนี่ยอย่างตอนตอนที่ทำคลิปอยู่เนี่ยคือเดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะออกไปแล้ว นี่แหละครับแต่ว่า เดี๋ยวก็คงแบบกลับมาแล้วมารีเช็คนิดหน่อยตรวจทานนิดหน่อยแล้วก็ค่อย ลงลงตามช่องทางธรรมชาติของผมต่อไป นั่นแหละฮะ เห็นน้องๆน้องๆทางพระรามแปดก็มีบอกว่า วันอาทิตย์เนี้ย จะมีแข่ง รายการประชาชนที่สายสอง ก็ดูอยู่นะว่าถ้าว่างก็จะไปเชียร์ครับ นะจ๊ะก็เอาใจช่วยด้วย กับน้องๆทางพระรามแปดนะจ๊ะส่วนตอนนี้เอาทางนี้ให้รอดก่อน นี่แหละ เราก็เล่นกันเฮฮากันไปมาอย่างนี้นะฮะ เหมือนเดิม มีผู้ใหญ่หลายๆท่านบอกว่า ทำคลิปให้มันยาวๆหน่อยได้ไหมวะ ดูแป๊บๆแม่งก็จบแล้ว แป๊บๆแม่งก็ตัดแล้วอย่างเงี้ย จะลองครับ จะลองพยายามดู จะพยายามขยับขยับมากขึ้นดู แต่ถ้าทำขนาดนั้นคือ ผมต้องเติม เติมพลังอรรถรสเลยฮะ คือต้องเติมน้ำพิเศษเข้าไปเยอะๆเลย <laughs> ไม่งั้นนึกมุกไม่ออก นี่แหละ วันนี้เล่นกันเร็วฮะ คือหมายความคำว่าเร็วของผมหมายถึงว่า ทุกคนวิ่งกันเร็ว
ถามฝั่งเต๋าก่อนว่ามันมากี่คนกันแน่มันครบแปดฝั่งพี่
ทุกคนฟิตมากทุกคนเล่นเกมกันเร็วมาก
ใช่
เอาตรงๆนะ
เพราะว่าตอนนี้ของของทีมเหลิมมันเกินสามคนไง
ถ่ายให้มันยังงงเลย คอยหันกล้องไปมาไปมาไปมาเรื่อยๆเนี่ย
แต่ของมันน่ะน่าจะไม่ครบสิบห้าเพราะถ้าจะเล่นก็ไม่จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนกันเล่นก็ได้ไง
อ๋อ แล้วแก๊งบรรดาเพื่อนๆจากราชบพิตรมาก็ไม่ไม่ทำให้ผิดหวังครับ มาก็ช่วยงานเต็มที่เลย
เออ
มาช่วยเป็นกรรมการ
ใช่
นี่มีเพื่อนขวัญขวัญใจนะจ๊ะแล้วก็
เพราะฝั่งเรามันสิบมันสิบห้าเต็มแล้วแหละ
บ๊วยอ่ามาช่วยเป่าให้ เจ๋งมากเลยพวกนาย <laughs> มาถึงมันเป็นประโยชน์พร้อมเพรียง
บุ๊กมันไม่ยิงอยู่แล้ว
แต่เอาตรงๆนะ
ต้องใช้
มึงยืนบังกล้องกูไว้ แทนที่มันจะไปเป่าฝั่งนู้น เสือกเป่าฝั่งนี้ เออ ในทางกลับกันแทนที่กูจะไปถ่ายฝั่งนู้น กูก็เสือกอยู่ฝั่งนี้ด้วยดิ เรื่องของเรื่องเดินไม่ไหวครับ ตึงไปทั้งตัวแล้ว อย่างที่บอกไปอ่ะว่าผมเล่นตอนเช้ามาแล้วไงฮะ เรื่องของเรื่อง แม่งตึงจริงๆอ่ะ อ๋อ ผมมีโปรแกรมอีกอันหนึ่งนำเหนอนำเหนอ คือว่า เดี๋ยววันอังคารนี้ผมจะไปที่ ไฟฟ้าคลองเตยครับ ไม่ได้ไปนานแววนี่ต้องบอกก่อนเลย ไม่ได้ไปนานจริงๆฮะ เพราะว่า มันไม่เกี่ยวกับไกลอะครับ เพราะตำรวจฮะ <laughs> หลังๆด่านมันเยอะ ผมก็ต้องระวัดระวังร่างกายระมัดระวังสุขภาพตัวเองหน่อย <laughs> เลยไม่ค่อยได้ไปนะจ๊ะเบบีเรื่องก็เรื่องของเรื่องแม่งก็อย่างนี้แหละ เป็นนั้นรู้กันใครๆเขาก็รู้กันหมดแล้ว นี่นะฮะ อ่านี่กลับมาเป็นเซตของ พี่วิทย์ครับ แล้วก็มีมีเพิ่มเติมขึ้นมาคือสมาชิกใหม่ที่มาเล่นครับ คือเซบิกครับผม แล้วก็ไอ้พัดนี่ เกมนี้ไอ้พัดลงยังหว่ายังสิพอพลเล่นใช่ อ๋อ แล้วก็มี น้องพล บายอุดมเจริญผลครับมาแจมด้วยครับผมอ่า สปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการของ ทุกวันที่เรามี cheat day นะครับ หลังบาสยามเย็นจบ ปาร์ตี้ทำลายสุขภาพก็เพิ่มเติมมา <laughs> อาศัยบ้านเขาบ่อยเกรงใจจังเลย แต่ ไม่ไปก็ไม่ได้ไปได้อยู่ที่เดียวด้วยสิ <laughs> เดี๋ยวนี้ผมเปลี่ยน feel ครับ เมื่อก่อนผมจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนที่ไปนู่นไปนี่เรื่อยๆ เดี๋ยวนี้ผม นิสัยผมเปลี่ยนฮะ ตามกาลเวลา จะติดนั่งนั่งแบบนั่งชิลนั่งเมานั่งคุยเหมือนเหมือนมันย้อนวัยครับเหมือนสมัยเด็กๆเราเล่นเล่นกีฬาเสร็จแล้วก็แวะมานั่งกินกินน้ำกับเพื่อนตามร้านชำเงี้ยแล้วก็นั่งคุยกันเรื่องเกมอะไรเงี้ย เหมือนตอนสมัยเด็กๆเลย นี่แหละครับ ตอนนี้ก็กลับวัยฮะ ก็เรียกอะไรนะวัยกลับเดี๋ยวเออวัยกลับกลับมาแล้วอ่า มาเป็นเบบีเหมือนเดิม <laughs> อารมณ์นี้ครับผม คือตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ ผมก็ พยายาม ไม่ออกไปปาร์ตี้ ไม่ออกไปเที่ยวไหน ตั้งใจเลยแหละจริงๆตั้งใจเลยจนแบบ รู้สึกว่าร่างกายเราแม่ง clean เนี่ย จนรู้สึกว่าไม่อยากจะไป cheat day กับใครที่ไหนเลย <laughs> เลือกได้ไม่ไปเลย เพราะว่า คืออย่างนี้ครับ ก่อนหน้าเนี่ย น้ำหนักแม่งขึ้น <laughs> ขึ้นมาร้อยโล โอ้ย แม่เจ้า กว่าจะลดได้ ก็ พยายามออกกำลังกายให้มากขึ้นครับ ดีว่าช่วงนี้สุขภาพดีขึ้น วิ่งได้โดดได้บ้างอะไรเงี้ย แล้วก็ ลดลงมานะ
โรคประจำตัวมัน
ลดลงมาเหลือเก้าสิบ แต่เมื่อพุธที่ผ่านมาเนี่ย พอดี ต้องไปโรงพยาบาล ไปเช็ค แล้วเลยแวะชั่งน้ำหนัก แม่งกลับมาเก้าสิบหกอีกแล้วจ้า เบบี ชี้หายเลี้ยว จะทำไงดี นี่ขนาดเรา cheat day น้อยลงนะ ไม่หรอกผมว่ามัน จริงๆคือผมไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องตัวเลขนะ แต่ผมจะซีเรียสกับเรื่องสุขภาพว่าถ้าเรายังตราบใดที่เรายังวิ่งได้
ไม่สลับกันเล่นไง
ยังแข็งแรงยังโดดได้ยังอะไร
ให้เขาเล่นไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้เล่น
กระดูกกระเดี่ยวยังดีอยู่เงี้ยผมโอเคหมดเลย อ้วนก็ได้ไม่เป็นไร <laughs> ตามวัยเพราะแม่งเดี๋ยวนี้เราอยู่ในวัยที่เดินไปไหนเด็กแม่งเรียกน้าแล้วอะ
ทีมบอลไม่ใช่เหรอ ใช่
เซ็งชิบเป่ง หน้าเราแก่ขนาดนั้นเลยวะเราแค่อ้วนเองนะ <laughs> นั่นแหละฮะ แต่ก็จริงๆก็คุมน้ำหนักกันไว้ก็ดีนะฮะ พยายามพยายาม balance ตัวเองกันหน่อย อ่า พูดไปพูดมาผมก็จะพยายามนะฮะ จะพยายามคุมน้ำหนักตัวเองเหมือนกัน แต่ช่วงนี้เราโอเคอะโอเคกับตัวเราเองเพราะว่า ผมเล่นบาสได้เยอะขึ้นครับแข้งขาดีขึ้นอย่างที่เคยบอกไปในหลายๆคลิปครับว่าปีนี้ผมรู้สึกปีนี้เป็นปีที่ผมโชคดีมากเลยสุขภาพดีได้เล่นได้เล่นบาสได้มากขึ้นได้ออกกำลังกายได้มากขึ้นทำอะไรได้หลายๆอย่าง อย่างเวลาเล่นบาสเดี๋ยวนี้นะผมก็
ดีกว่ากูเยอะ ดีกว่ากูเยอะจริง
เริ่มวิ่งมากขึ้น อ่าเริ่มกระโดดมากขึ้น
ยังไม่ได้บอลเลย
แล้วก็รวมถึงเริ่มทำจังหวะเองในเกมเริ่มยิงเริ่มอะไรมากขึ้นเงี้ยฮะ
หลังไม่ทำอะไรครอบแก้วเหรอ
เพราะว่าแรงเราอะเท่าเดิมแหละแต่
นี่วะ
ขาเราดีขึ้นฮะข้อเท้าเข่าอะไรเราดีขึ้นแต่พอเล่นเสร็จแม่งก็ก๊อกแก๊ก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 เหมือนเดิม <laughs> อย่างนี้แหละใช้พลังอนาคต <laughs> ระบบไฮบริด เซ็งเป็ด นี่แหละฮะเดี๋ยว วันนี้ คือวันที่ทำคลิปเนี่ยมันเป็นวัน เสาร์ เอ้ย วันที่ถ่ายวันเสาร์แต่ว่าวันนี้วันอาทิตย์ผมมาทำตัดต่อทำคลิป ตอนเย็นถ้าว่างแล้วถ้าเอาตรงๆนะถ้าไม่เมา <laughs> ผมว่าจะไปดูน้องๆที่พระรามแปด
ใช่
แข่งไปแข่งรายการ สายสองรุ่นประชาชนอ่าว่าจะแวะไป ไปดูดูน้องๆให้กำลังใจหน่อย แต่ไม่ได้ไปยุ่งกับในเกมเขานะแค่ไปนั่งดูอ่ะเป็นผู้ดูอย่างเดียวเลย ไปเชียร์ละจ้าคนกันเองก็ต้องเชียร์กันหน่อย
ใช่
ดูกันหน่อย บวกกับ แวะไปหา ลูกพี่ใหญ่ครับเฮียกวงครับเฮียกวงลิตเติ้ลฟาร์มฮะ ไม่เจอแกนาน <laughs> ผมว่าแกคงเหงาแหละไม่มีผมอยู่คอยกวนตีน <laughs> หยอกฮะ แวะไปทักทายกันนั่นแหละเรื่องของเรื่อง ไปไหนเราเจอผู้หลักผู้ใหญ่เราก็นั่นแหละเรื่องเรื่องผมอยู่กับผู้ใหญ่เยอะนี่แหละฮะ เอ้ย แต่แน่ๆคือ วันนี้จะรอดไหมเพราะว่าเนี่ย เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งผมจะไปหาพวก บรรดาเฮียเฮียอาวุโสของชมรมครับที่เขานัดกันไว้ที่ ภัตตาคารกวนอาครับพระรามสามนี่ ไม่รู้จะรอดไหม อ๋ออันนี้คือจริงๆตอนแรกอะผมกะจะ ตั้งใจนะว่าจะไปถ่ายบาสยามเช้าที่สตรีมหาพฤกษ์กับกลุ่มอาวุโสกวางเจ้าด้วย แต่ก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ ลืมลืมเอาขาตั้งกล้องไป แล้วก็ลืมชาร์จแบตโทรศัพท์ไปด้วยแหละ <laughs> เรื่องของเรื่อง นั่นแหละก็เลยตั้งใจว่าเออเดี๋ยวรวบมาแล้วถ่ายบาสเย็นแม่งเลยทีเดียว เพราะไง เย็นมาเราก็กะว่า ไม่เล่นอ่ะ กะมานั่งดู แต่พูดไปพูดมาผมยังเล่นไปประมาณสองเกมนะก็แวะลงไปช่วงขัดตาทับ ช่วงแบบระหว่างรอรอให้คนมากันน่ะ นั่นแหละ ตึงเปี้ยเลย คือวันเมื่อวันเสาร์เนี่ย พอเล่นเสร็จกลับบ้านมาเนี่ยแบบ จะคิวจะขึ้นเอาอะ กลับมาถึงบ้านประมาณ ตีสองครึ่ง ไม่ต้องสืบนะจ๊ะ ฉันไปทำอะไรมา ฉันไปทำอย่างที่พวกเธอคิดละจ้าเบบี กลับมาตะคริวจะแดกเลยฮะ ตึงไปทั้งตัวยิง ดีว่าเนี่ยอย่างวันนี้ตื่นมาไม่ได้ไป วันวันนี้ผมไม่ได้ไปที่สติมาพฤกษ์ก่อน ไม่ได้ไปเล่นบาสเช้า แต่พวก สมาชิกทุกคนในชมรมเขาไปเล่นกันนะ ว่านั่นแหละ ตามไปตอนกินข้าวดีกว่า อืม เออพอดีวันนี้ช่วงบ่ายเขา นัด meeting หน่อย ซึ่งเราจะไม่ค่อยพลาดเรื่อง meeting อยู่แล้วนี่แหละที่มาของน้ำหนักตัวครับ เพราะ meeting ทุกวันเลย ผมอยู่หลายกลุ่มไงเรื่องของเรื่อง มีทั้งกลุ่ม เด็กและกลุ่มผู้ใหญ่ฮะ เรื่องของเรื่องเราเป็นชายวัยกลางคนแล้วครับ และนี่แหละเรื่องของเราในวันนี้ และนี่ก็เป็นไฮไลท์ที่ตัดตัดมานะ แล้วก็ผมจะแบบส่งแจกให้บรรดา เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนี่แหละ ตัดให้ใครก็ให้คนนั้นน่ะ หรือใครอยู่ในเป็นรายกลุ่มอะไรเงี้ยก็จะให้อย่างเงี้ยแหละ พยายามแจกแจกไป เผื่อเขาจะ เอาไปทำประโยชน์ <laughs> เอาไปดูเล่น คงไม่ได้ดูเข้าห้องน้ำ <laughs> อย่างนี้แหละครับ วันนี้ของผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับทุกๆการติดตามทุกๆการลำใจที่มีให้กันโดยตลอด แล้วเดี๋ยวนี้แบบเวลาไปไหนมาไหนมีใครแนะนำอะไร ผมเก็บข้อมูลไว้หมดนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเอามาพัฒนามาอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ฮ่าๆกันไปบันเทิงบันเทิง นั่นแหละ วันนี้ของผมแล้วเดี๋ยวผมจะไป cheat day ต่อแล้วครับ บ๊ายบาย ทำก่อนละฮะ เดี๋ยวคราวหน้ารีวิวร้านให้ดูจ้า บ๊ายบาย